อ่ะก็ถือว่ายังไม่จบนะกับ Assassin's Creed นะครับผม Assassin's Creed Shadow ก็มีข่าวมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารวมกันเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาเล่ากันให้แบบเข้มๆเลย โอ้มีเรื่องจะบ่นเยอะมากเลยเว้ยนะครับ อ่ะตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้โดยการเลี้ยงข้าวผ่านระบบสมาชิกและรับไพ่สวยๆไปถือกันเป็นที่ระลึกได้นะฮะแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและทุกๆกำลังใจนะครับผม อ่ะก็ Assassin's Creed Shadow นะครับก็เป็นไตรภาคล่าสุดนะครับผมของซีรีส์ Assassin's Creed ใช่ไหมนะฮะ นะฮะ เป็นเกมที่ค่อนข้างมีวิบากกรรมพอสมควรนะครับก็คือเกมเนี่ยมัน setting อยู่ในญี่ปุ่นใช่ไหมนะครับผมมันมีเพลงประกอบมีเพลงฮิปฮอปมียาสึเกะมีนู่นมีนั่นมีนี่อ่ะผมพูดไปบ้างแล้วนะครับในคลิปของ Ubisoft ของAssassin's Creed Shadow ใน part ที่แล้วอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นตัว i ไว้ให้นะฮะแต่คลิปนี้ผมจะมาเสริม เพิ่มเติม <laughs> อีกนิดนึงนะครับผมอ่ะก็คือข่าวนี้ครับ นะอ่ะเดี๋ยวจะแปลไทยนะครับ นี่ Ubisoft ผู้สร้าง Assassin's Creed เผชิญคำถามเกี่ยวกับอนาคตของบริษัทเนื่องจากราคาหุ้นอยู่ในระดับต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีนะครับ ก็คือ จุดสำคัญนะโอ้เขา mark point มาให้คือเว็บนี้ดีมากเลยนะครับผมเขาก็บอกประมาณว่านะครับผมหุ้นของ Ubisoft เนี่ยยังปรับลดลงนะครับผมยังปรับลดลงเรื่อยๆนะแล้วก็ ยอดจองสุทธิปีงบประมาณไตรมาสที่2เนี่ยนะครับร่วงลงต่ำสุดในรอบ10 ปีเลยนะก็คือแบบหุ้นแม่งตกเชี่ยๆเลยนะในตอนปิดไตรมาสที่2นะครับ แล้วก็ มีจดหมายเปิดผนึกอาจจะแบบ ผู้ถือหุ้นอ่ะอยากจะให้ขายกิจการให้ Tencent ไว้นะครับ Tencent ก็เป็นบริษัทจีนนะครับทุกคนเผื่อไม่รู้จักนะนี่ Tencent นะครับ นี่บริษัทจีนค่ายเกมนี่ที่มีแฟรนไชส์ PUBG Mobile ใช่ไหมนะครับแล้วก็เกมอื่นๆแบบคือเป็นเจ้าใหญ่มากๆเลยในจีนนะครับอ่ะก็ ตอนนี้เริ่ม มีกระแสมาแล้ว <laughs> เริ่มไม่โอเคผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นมา ได้ยังไง ก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่ถ้าพูดถึงหุ้น เริ่มแบบ ร้องเรียนกันแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าแม่งจบจัดแน่ๆนะฮะมีจดหมายเปิดผนึกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกล่าวว่าบริษัทได้รับการสนับสนุนจากผู้ถือหุ้น Ubisoft 10% นะสำหรับแคมเปญกดดันบริษัท นะฮะ โอเคคือมัน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะเว้ยจริงๆอะไรพวกนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบว่า นะฮะก็ต้องดูนะว่า Ubisoft เขาจะทำยังไงต่อไปนะครับกับ Assassin's Creed Shadow ของเขาฝากขายผมด้วยนะครับ โอเคข่าวต่อมานะครับผม Assassin's Creed Shadow นะครับก็อาจจะนะครับผมอาจจะนะฮะข่าวลือนะครับเป็น อาจจะมีก็ได้นะครับก็คือจะเพิ่มโหมด Co-op เข้ามานั่นเองนะฮะก็ เป็นคือผมไม่รู้นะว่ามันจะเพิ่มเข้ามาจริงๆไหมนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีนะก็ ไม่ได้เป็นหนึ่งในตัวเลือกคือผมชอบเล่นเกม co-op มากๆเลยนะก็เล่นกับคุณมิ้นนี่แหละนะครับแต่ทีนี้ เฮ้ยเกมนี้มันไม่น่าไหวนะก็ ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอาจจะปรับแก้มาแล้วก็จากพลิกหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ นี่นะฮะสุดท้ายนะครับผมนี่ข่าว เกมอาจจะถูกเลื่อนออกไปนะครับผมนะแล้วก็เดิมทีเนี่ยตัวละครหลักเป็นชายชาวญี่ปุ่นเอาจริงๆผมว่าตัวละครหลักแต่เดิมมันอาจจะเป็นคนญี่ปุ่นมันก็เป็นไปได้นะ setting อยู่ในญี่ปุ่นนึกออกไหมนางเอกเป็นนินจาในญี่ปุ่นนะซามูไร <laughs> เป็นคนต่างชาติเฉยเลยนะครับผม แต่สำหรับผมนะผมว่า อย่างที่ข่าวเขาว่าแหละนะครับคือมันไม่น่าจะเปลี่ยนตัวละครทันละ ไม่น่าเปลี่ยนทันนะครับเปลี่ยนยาสุเกะตัวละครนี้ไม่น่าเปลี่ยนทันแล้วก็ถ้าเปลี่ยนเนี่ยผมว่ากระแสตีกลับอีกอะไรอ่ะ ไอ้พวกที่เขาสนับสนุนไอ้ด้านความหลากหลายอ่ะ เขาก็จะมาตีกลับแล้วบอกว่าเอ้ยทำอะไรทำไม่สุดเปล่าเดี๋ยวเด็กหวานก็ออกมา <laughs> มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยนะครับเพราะงั้นผมว่ามันอาจจะทำอะไรไม่ได้มากไม่ได้แล้วนะสำหรับกับ Assassin's Creed Shadow แต่อันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูต่อไปว่าชะตากรรมเกมนี้ มันจะเป็นยังไงต่อผมก็ หวังว่าให้เขาฟื้นกลับมาแล้วกันนะครับก็ภาวนาให้มันดีขึ้นแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าตัวเอกเนี่ยนะครับเป็นซามูไรชาวญี่ปุ่นไปเลยนะอาจจะเป็นใคร ตามหน้าประวัติศาสตร์สักคนหนึ่งก็ได้นะโนบุนากะเงี้ย เป็น ซามูไรเป็นนักรบชาวญี่ปุ่นผมว่ามันจะเพิ่มความอินของเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมอาจจะต้องมาดูกันนะครับว่า Assassin's Creed Shadow เนี่ยจะเป็นยังไงต่อซึ่งตอนนี้ก็ <laughs> รุ่มๆดอนๆเหลือเกินต้องเป็นกำลังใจให้เขานะครับ